โย่ what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Dragon Ball Sparking Hero นะท่านผู้ชมนะเราก็อยู่ใน part ที่ไปดาวนามิกแล้วนะท่านผู้ชมอันนี้ผมมาเล่นตามเนื้อเรื่องนะสำหรับใครยังไม่ได้ดู EP 1 ก็กลับไปดูกันได้นะครับท่านผู้ชมเน่โคตรเท่นะครับหลังจากที่เราสู้กับเบจิต้าแล้วเราก็ รู้ว่าวิธีการ คืนชีพ หรือว่าขอพรอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ที่ดาวนามิกเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของ Dragon Ball นะท่านผู้ชมนะอันนี้เราก็กำลังจะมานะครับ อันนี้1เดือนผ่านไปตั้งแต่นะครับที่คูรินแล้วก็พวกพ้องออกเดินทางได้มีสัญญาณ SOS มาจากดาวนามิกส์นะสัญญาณช่วยเหลือนะครับ เมื่อโกคูฟื้นขึ้นการกินถั่วเซียนที่ยาจิโรเบ้นำมาให้เนี่ยเขาได้นำยานอวกาศที่คุณพ่อของบรูมาสร้างขึ้นเพื่อไปที่ดาวนามิกนะครับคุณดูโกเต้ โกคูฝึกวิชาในยานจนได้เป็นเจ้าของพลังที่เกินขีดจำกัดและในที่สุดเขาก็ได้มาถึงดาวนามิกว้าวนะดาวนามิกเนี่ยพี่ปกครองยาวนามชื่อว่าฟิเซอร์นะมีผู้ปกครองนะครับ ชื่อว่าฟิเซอร์ฟิเซอร์ปกครองดาวนามิกอยู่นะได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับเบจิต้าได้รับบาดแผลจนหายแล้วก็มาที่นี่เพื่อตามหา DRAGON BALL เช่นเดียวกันนะครับ
サイヤ人は戦闘種族だ。
ชาวไซย่าคือเผ่าพันธุ์นักรบอย่ามาลบหลู่เด็ดขาดนี่จ้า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  เฮ้ย เบจิต้าก็โหดขึ้นเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ เบจิต้ากำจัดลูกสมุนของฟิเซอร์ได้แต่ฟิเซอร์ก็ได้เรียกกองกำลังทรงพลังที่นามชื่อว่าพิเศษชื่อว่ากินิวมายังดาวนามิกนะท่านผู้ชม นี่เบจิต้ากับคูรินร่วมมือกันชั่วคราวเพื่อต่อสู้กับหน่วยรบพิเศษกินิวแต่ก็ต้องสู้ด้วยความยากลำบาก โกคูมาทันเวลาและต้องต่อสู้กับ คู่ต่อสู้ดังกล่าวนะครับและได้ใช้พลังที่ฝึกมานะครับนี่โคตรตึงโกคูเรา หยอ รีคูม Fighting Bomb สำหรับใครยังไม่ได้ดู EP 1ก็กลับไปดูกันได้นะลิงก์อยู่ด้านล่างครับ นี่มันแปลงร่างนะครับหน่วยรบกินิวโคตรเท่ นี่เป็นไงนะโดนมัดเดียวจอด โกคูโคตรโหดอ่ะโทษทีนะนายมีช่องโหว่เต็มไปหมดเลยเลยเผลอน่ะ จะ บากาเยโร่จะบ้านี่ มัดเดียวจอดวะล่ะ กูจะรั่วเลย
どうするおめえたち。
จะทำยังไงดีล่ะพวกแกน่ะ
とっとと自分たちの星に帰るか、
รีบใส่หัวกลับดาวพวกแกไปได้แล้ว
それとも
เหมือนจะอยากถูกขยี้เหมือนหมอนี่นะ
こいつみてえに。
聞いたか、バータ。
แต่ยินที่เขาว่าไหมบาตะ
どうやら実力でリクームを倒したと勘違いしてやがるようだぜ。
ยูต้าเหมือนมันจะสำคัญตนผิดไปนะที่เอาชนะรีคูมได้เองเนี่ยแต่มันก็เป็นแค่เรื่องบังเอิญอย่างสุดวิสัยเท่านั้นเอง
妙な偶然がただ俺たちは天下のギニュー特戦隊だぞ。
พวกเราคือหน่วยรบพิเศษกินิวผู้ยิ่งใหญ่นะ แล้วมันจะต้องหลับจำไปเลย
そいつを行くぞ。
เอาละ
ああ。
มาดิ 2-1ไม่ถือว่าลุม ผมจำนะผมจำไม่ได้แล้วคุณดูอุ้ย
教えてやるぜ。ギニュー特戦隊をなめるとこういうことに。
ผมจำปุ่มกดไม่ได้ <laughs> จำปุ่มกดไม่ได้มาดิหยอ สวยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้จ้ะ เว้ยจำปุ่มกดไม่ได้ นี่แน่นี่แน่หมัดเปล่าหมัดเปล่าพอคนดู เฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ อ๋อกด อ๋อโอเคกดเซตโดน นี่แน่เป็นไงล่ะหุย
これで終わりだ。
หลบครับหลบเป็นไงวะ
やったぞ。ざまあみろ。
นี่แน่นี่แน่เอาสิ
あれで平気だと。
ชาร์จพลังก่อนครับ ชาร์จดีครับ ลงมาน้ำมาแล้วนี่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ผมจำปุ่มกดไม่ได้คนดู ปั๊บโอ้โห บากะ อาจจะใช้บอลกิมจิซะหน่อย สวยนี่แน่ โดนอาทีบูสครับนี่แน่ หมัดไคโอชิน พลังคืนเต่า โอ้ตึงก็ตึง เปลี่ยนพลังของฉันให้ฉันด้วยเถิดนี่ มาดิ เดี๋ยว บูทพลังครับสวยพลังขึ้นเต่าหุ้ยปัดได้ มันปัดกดอะไรปัดวะคนดู นี่เนี่ย นี่แน่เป็นไงล่ะสวนคืน อุ้ยโอ้โหโดนบูทครับพลังสวย สวยครับนี่เนี่ยเอา โอ้กดอาทีโอ้กดอาทีเป็นบิงหลบนี่แน่หลบหมัดได้เอาดิ นี่แน่ นี่แน่เป็นไงล่ะ กดอาทีนะครับต้องกดจังหวะที่มันแบบว่า อันนี้ได้นะท่านผู้ชมนะ
オラの本気見してやる。
เดี๋ยวมอบพลังให้ฉันด้วยเถิดบอลกิมกี มาแล้วว้า บึ้มไม่โดนมันเฉยเลยว่ะคนดู หาพลังก่อนครับ มาดิ โดนบูทครับพลังขึ้นเตา สวย มาดินี่ดิอุ้ย นี่แน่นี่แน่สวยนี่แน่เรียบร้อยครับแตกหนึ่ง เฮ้ย มาเซ อันนี้ผมเล่นตามเนื้อเรื่องนั้นเรื่องมันจะแบบว่าสคริปต์ไว้อยู่นะครับคนดูเฮ้ยแต่ผมว่ามันสนุกดูนะ นี่เพิ่มระดับความชำนาญนะผมต้องไปกดเพิ่มนะว่าวิธีการแบบกดปุ่มยังไง นี่ หมัดเดียวหมัดเดียว โกคูเอาชนะหน่วยรบกินิวทั้งสองได้อย่างเหนือชั้น แม้จะหนีไปได้หนึ่งแต่โกคูก็ได้รับรู้ถึงการฝึกวิชาจริงๆเมื่อได้ฟังเรื่องราว DRAGON BALL จากพวกโกฮังแล้วก็สัมผัสได้ถึงจิตอันแรงกล้าที่กำลังมุ่งมาหาท่านผู้เฒ่าสูงสุด โกคูได้สั่งให้พวกโกฮังมุ่งหน้าไปทางทิศ DRAGON BALL ส่วนตัวเขาจะตั้งรอรับกินิวอยู่ที่นี่เมื่อมาถึง
なるほど、
อย่างนี้นี่เองเนาะหมอนี่พลังต่อสู้ประมาณ 5,000
あいつか。戦闘力は
そうなんですよ。
ใช่แล้วแหละมีพลังแค่ 5,000 ประหลาดเลยใช่ไหมล่ะ
たったの5000。
あいつはおそらく瞬間的に戦闘力を大幅に上げたに違いない。
คงจะเพิ่มพลังการต่อสู้เป็นอย่างมากในชั่ววินาทีสินะ การประเมินของฉันเนี่ยพลังที่แท้จริงของนายน่าจะอยู่ประมาณ 60,000 เฮ้
俺の見立てだ。あいつの
6
60,000อย่างนั้นเหรอ
万？
นั่นมันชาวไซย่านะครับ
やつは最悪。
ありえんことではない。
ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นี่มันคงจะเป็นนักรบอัจฉริยะที่เกิด
我々と同じく突然変異で生まれた超天才戦士なのだ。
การกลายพันธุ์เหมือนพวกเขาน่ะ เหมือนพวกกันกับเราน่ะ
こいつ
แต่ก็น่าจะต่อสู้ที่แสนสนุกได้นะ
かつてないほどの面白い戦いになりそう。
ยังไม่เคยมีมาก่อน
このギニュー様の真の力を見せる時が
ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะถึงเวลานี้ที่ท่านกินิวผู้นี้จะต้องแสดงพลังที่แท้จริง
まさかやって。
よし、
ดีละ
こっちも行くぞ。
ฉันก็จะลุยแล้วนะ หนีบิจิต้าโคตรแอคอะ เอาว่ะแบบหนึ่งคนดูผมดูรายละเอียดการต่อสู้ก่อนเลย skill เฮ้ยไม่ใช่ skill นี่อธิบายการควบคุม โอเคนี่ค่าพลัง อันนี้แบ่งพลังให้ฉันด้วยเถิดนี่ไงกด พุ่งชนเหรออ๋อพุ่งชนกดอ๋อพุ่งเข้าชนเหรอโอเคโอเค ดูก่อนนะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เหินฟ้าโอเค แดชระยะสั้น โอเคกด E นะท่านผู้ชมใน E ลอยตัวฉับพลัน RT บวกกับ RB เหรอ แป๊บหนึ่ง มาเลยครับ
ベジータ。
เฮ้ย วัว มาสิ อย่านี่แน่ อุ๊ย นี่แน่ สวยสวยสวย สวย
ギニュー隊長、
อย่าพลังขึ้นเตานี่อัดเข้าไปเลยครับ
ベジータがいなくなっちまって、こっちが悪い。
誰が手を貸せと言ったかバーター。今度余計な真似をしたら命をなくすのは自分だと思え。
เอาดิอุ๊ย สวยครับ สวยครับอุ้ย เอาดิ โดนโดนโดนดอกนี้เนี่ย เอาสิ กระเด็นไปซะ <laughs> เก่งอะไรขนาดนี้กี่นิ้ว
とてつもない強さだぜ。
อ้าว
何を笑ってんだ。
เมื่อกี้นี้ยังเก่งอยู่เลย อย่างนี้นะโดนโกคูเราซัดเกือบร่วงครับ บ้ากะ เฮ้ยมันบีมอะไรวะ เปลี่ยนร่าง จู่ๆกินิวก็หัวเราะแล้วตะโกนขึ้น วิชาที่กินิวปล่อยมาทำให้ร่างกายโกคู กับกินิวสลับกัน What the แต่แล้วกินิวก็ได้เป็นเจ้าของร่างโกคูก็ได้นำทัพลูกน้องไปยังยานอวกาศ ส่วนโกคูก็สลับร่างกับกินิวที่บาดเจ็บและรีบไล่ตามไป
そいつはギニューだ。遠慮なく
กินิว มันคือกินิวนะ
やっつけてしまえ。
เล่นงานมันได้แล้วไม่ต้องเกรงใจ ไปถึงลานอ๋อนี่ไงสลับร่างไปโดนหลอกล่อคนดู เบจิต้าได้ปิดชีพบาตาอย่างไร้ความปราณีทั้งที่บาตาก็หมดแรงสู้แล้ว
ベジータ、
เบจิต้าไม่เห็นต้องทำขนาดนั้นเลย
何もそこ。
せいぜい甘いたわごとをほざいていろ、カカロット。
เลิกผ้าอะไรแล้วอ่อนหัด คาคารอต เมื่อกำจัดบาตาแล้วเบจิต้าก็โจมตีกินิวที่ชิงร่างของโกคูไป
この俺が始末してやる。
ถ้าจะเก็บแกเอง เว้อ ตายซะ
バカめ。
เจ้าโง่เอ้ยเปลี่ยนร่าง
間に合ってくれ。
ขอให้ทันด้วยเถิด นี่กลับร่างเดิมครับคนดูโกคูกระโดดมาขณะเปลี่ยนร่างในอย่างเฉียดฉิวแล้วก็แย่งชิงร่างของตนกลับขึ้นมาได้สำเร็จบ้านะอันนั้นเอาตัวมาขวางจนได้
どうやら元に戻れ。
ดูเหมือนว่าจะกลับร่างเดิมแล้วสินะ
なんだ、
อะไรกัน
カカロットのやつは今一体何をした。
คาคารอตมันทำได้มันทำอะไรของมัน
今度こそベジータとチェンジしてやる。
เอานี่แหละฉันจะเปลี่ยนร่างกลับเป็นเบจิต้า
かかったらベジータ。
ติดกับเราสินะเบจิต้าเอานี่ไง โกคูบอกกินิวคิดจะทำอะไรจึงขัดขวางไว้
今度は何だ。
ฮะ อะไรอีกล่ะคราวนี้
やったぞ。
สำเร็จ อ้าว อ๋อมันขว้าง <laughs> อ๋อมันขว้างกบมานี่มาใช่ไหมคนดูตอนนั้นน่ะ นี่คนดู
ご覧に入れます。
ฟรีเซอร์มาแล้วเว้ยดีฟรีเซอร์ร่างหนึ่งใช่ไหมคนดู อ๋อนี่ร่างสูงสุดนะครับขณะเดียวกันก็ได้รับรู้ว่า คู่ต่อสู้ที่กำลังสู้กับเบจิต้านั้นมีพลังเหนือชั้นกว่าเขาหลายเท่า ฟรีเซอร์แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ ในช่วงเวลานี้ โกคูก็รักษาตัวให้หายนะท่านผู้ชม
今行くぞ。
แล้วก็
なんと。
ฉันจะไปละโอเคเมื่อไปถึงลานต่อสู้เบจิต้าก็ตกอยู่ในสภาพเจียนตายการที่โจมตีของฟรีเซอร์นั้น ขอร้องละจัดการฟรีเซอร์ให้ได้ละขอร้องละด้วยน้ำมือของชาวไซย่า และแล้วในที่สุดโกคูก็ได้ประจันหน้ากับฟรีเซอร์เฮ้ย
おめえがオラに頼むな。
นายต้องมาขอร้องฉันอย่างนี้คงจะเจ็บใจน่าดูเลยนะ
おめえのことは
ฉันเกลียดนายสุดๆก็จริงแต่นายมีศักดิ์ศรีของชาวไซย่า
でっきりだったけど、サイヤ人の誇りは持っていた。
แบ่งปันศักดิ์ศรีของนายให้ฉันหน่อยละกัน
オラ、
ชาวไซย่าที่เติบโตบนโลก
地球育ちのおめえたちに殺されたサイヤ人のために。
เพื่อชาวไซย่าที่ถูกฆ่าและชาวนามิกของดาวดวงนี้ฉันจะอัดแกให้เละเลย
くだらない。行こう。
พูดอะไรไม่เข้าท่า
貴様ら、この場から離れるんだ。
พวกแกออกจากห่างจากที่นี่เดี๋ยวนี้พวกเราเป็นแค่ตัวเกะกะนี่พิกโรบอกโกฮังรีบเข้าไปเร็ว
俺たちは邪魔だ。
お父さん死なないで。
คุณพ่ออย่าตายนะเล่นงานฟิเซอร์ให้ได้
フリーザを
โกฮังมันกับไอฟิสไอกับไออะไรนะ นี่ RB โอเค นี่ เอาสิ ติด combo
生まれて初めてかもしれないな。
เฮ้ยอะไรอ่ะ
こんなにワクワクするのはどうやって料理しよう。
เอ้า เฮ้ยทำไมเราโจมตีส่วนไม่ได้เลยวะคนดู โอ้ อย่างนี้เอาสิ อุ้ย นี่แน่
頑張るね、君。
พยายามได้ดีนี่ อุ้ย
ちょっと脅してやるか。
อูมันซะหน่อยละกัน โอ้เป็น cutscene คนดู
今度は死ぬかもね。
คราวนี้ตายแล้วล่ะเปี้ยวเฮ้ย
ウォーミングアップはこれぐらいにして、そろそろその気になろうかな。
อุ่นเครื่องในแค่นี้ถึงเวลาจริงแล้วสินะ เราสวนกลับไม่ได้เลยทำไมเราสวนกลับไม่ได้วะคนดู เอาดินี่ถึงเวลาสวนกลับ อย่าพลังขึ้นเตาอัดเลยครับสวย นี่แบ่งพลังให้ฉันได้เถิด โดนนี่ เอาดิ เฮ้ย
僕は宇宙空間でも生き延びることができる。
ฉัน สามารถมีชีวิตในห้วงอวกาศได้แต่แกจะเป็นยังไงล่ะเฮ้ยมันกำลังจะระเบิดดาว
でも、君はどうかな。この星と共に消え
จงแหลกสลายไปซะดาวดวงนี้เถอะ cutscene มันบังคับให้แพ้ฟิเซอร์นะฟิเซอร์นะท่านผู้ชมถ้าให้ผมสู้นี่ฟิเซอร์แตกบอกเลย <laughs> โกคูพ่ายแพ้กับฟิเซอร์ผู้แข็งแกร่งอย่างน่าตกตะลึง จากนั้น เพื่อชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วจักรวาลแล้วจักรพรรดิผู้เป็นอมตะ อ้าวลองใหม่เหรออ้าว อ๋อมันให้จัดการให้ได้ อีก นี่เป็นไงล่ะ
生まれて初めてかもしれないな。
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะตื่นเต้นครั้งแรกเลยนะ
こんなにワクワクするのはどうやって料理しようか。
หาพลังละ โอ้โหอ๋อเราต้องเล่นให้ชนะมันนี่ว่าคนดู
今度は死ぬかもね。
โอ้ย
ウォーミングアップはこれぐらいにして、そろそろその気になろうかな。
ผมงงว่าทำไมกดไม่ติดวะ เอาสิ นี่นี่นี่ โดนนี่ โดน บูท
こっちだよ。バン。
วิ่งหลบยังไงวะ มาสิ ฟิว เอาดิสวยครับนี่นี่นี่สวย บูทครับ นี่พลังขึ้นเต่า มาสิ อย่า เอาไปกิน โดนนี่ระยะใกล้
こっちだよ。
อุ้ย
バン。
こっちだよ。
นี่แน่เป็นไงนะ
頑張るね、君。
พยายามได้ดีนี่
バン。
โอ้
無駄だよ。
สวย สวย
こっちだよ。
โอ้ยทำไมมันสู้ยากจังเลยวะ
僕は宇宙空間でも生き延びることができる。でも、君はどうかな。この星と共に消え失せろ。
โอ้ โอ้ยยังไงก็ต้องตายว่ะคนดูใช่ไหม เนี่ยยังไงก็ต้องตายเหรอ ลดระดับความยากแล้วลองใหม่ มันโหดเกินไปว่ะคนดู R B X นี่
少し遊びすぎ。バン。
เฮ้ยมันยากเกินไปหรือเปล่าวะคนดูผมดูนี่รายละเอียดการต่อสู้ ระดับความยากเปิด บอลกิมกีใส่ฟิเซอร์อ๋อต้องเป็นบอลกิมกีใส่ฟิเซอร์เงื่อนไขในการเคลียร์นะฮะ โอเค
生まれて初めてかもしれないな。こんなにワクワクするのは
โอเค ลองชาร์จก่อนนะครับชาร์จพลังก่อน
どうやって料理しようか。ちょっと脅してやるか。
ปั๊บหลบครับ แบ่งพลังให้ฉันด้วยเถอะ อุ้ย
無駄だよ。
นี่ นี่นี่ชาร์จพลังต่อครับ โดน มันกันได้ไงวะ อุ้ย
こっちだよ。
ผมต้องใช้พลังขึ้นเต่านะท่านผู้ชม
こっちだよ。僕は宇宙空間でも生き延びることができる。
เฮ้ยโดนอีกแล้วคนดู
でも、君はどうかな。この星と共に消え失せろ。
ไปพลังก่อน
近くにいんな。
เว้ย ใต้น้ำเลยใต้น้ำ เอาสิ มันบอกเงื่อนไขการเคลียร์ก็ต้องนั่นนะท่านผู้ชมนะ
生意気だよ、お前。
โอ้หังนะแก
こっちだよ。
โอ้โดนรัว
僕は宇宙空間でも生き延びることができる。
หลบครับ
でも、君はどうか。
かな。この星と共に消え失せろ。
ลบ เย้ยเอ้ายังโดนอีกเหรอ ว่าแต่เฮกจะผ่านยังไงวะ เอาละ นี่สวนครับสวย สวนครับ ผมชาร์จพลังก่อน
生まれて初めてかもしれないな。こんなにワクワクするのは。
โดน มันต้องให้ใช้
どうやって料理しよう。
ไอ้นั่นนะท่านผู้ชมนะบอลกิมกี่นะ ไหว นี่
こっちだよ。
まだまだ。オラに元気を分けてくれ。
สวยเปิด บอลกิมกี่ก่อน ต่อยต้องต่อยฟรีเซอร์ไปก่อนนะคนดูนี่ โดนนี่ สวยนี่ นี่อย่างเงี้ยนะ นี่สวย โดนโดนโดนไปก่อน เก็บพลังก่อนนะคนดู โดน อุ๊ย อุ๊ยโอ้โห นี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาสิ เอาสิ นี่
オラの気全部使い果たさねえと
โดน โดนอุ้ยหลบได้อีกแล้ว
勝ち目がなさそうだ。やりたくなかったけど元気玉使うしか。
วู้ฮู้ นี่
少しずつでいい。
มอบพลังให้ฉันด้วยเถิดถึงเวลานะคนดูเมื่อกี้นี้ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะ มันต้องใช้บอลกิฟกี่นะครับในการที่แบบเอาชนะ นี่เอาดิ โอ้โหโคตรแรง เป็นไงล่ะ เรียบร้อยโอ้โห ปลดล็อกชุดมานะ โอเค ท้ายที่สุดการต่อสู้อันดุเดือดโกคูก็นึกว่าใช้บอลกิมกีจัดการฟรีเซอร์ได้แล้วแต่ทว่า
貴様がフルパワーになるのを待っているの。
ท่านรอระวังรอแกระเบิดพลังเต็มที่แล้ว ก็เพราะอยากเล่นงานแกที่หมดที่ในสภาพแข็งแกร่งที่สุดจะได้ไม่ต้องเสียใจในฐานะนักรบยังไงล่ะ
最高の貴様を叩きのめしてからだ。貴様だって
แต่เองก็อยากทดสอบร่างระเบิดพลังของแกเต็มที่แล้วใช่ไหมล่ะ
自分のフルパワーを試してみたくなったんだろう。そうでな。
<laughs> มาสิ
これがお待ちかね。
นี่แน่โดน
待たせたな。
เป็นไงน่ะ
こいつがお望みのフルパワーだ。
ปั๊บ เจ็บเจ็บ
時間がないんだ。
เอาดิ
早いとこ片をつけようぜ。
อุ้ย นี่แน่โดนจับทางได้ครับเรียบร้อย บูทนี่ เอาสิอุ้ย อุ้ยโอ้โหเจ็บจัด
覚悟しろ
เออ
バカが。
เอาสิ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
オラをなめんなよ。
โดน อย่านี่จ้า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 
こいつはかわせんぞ。
หลบไม่พ้นหรอกว้าโหหลบไม่พ้นจริงๆอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
しつこいくたばり損ない。
เฮ้ยเดี๋ยวดูเงื่อนไขการชนะก่อน เอาชนะฟรีเซอร์ได้โอเค
いいだろう。
นี่มาสิ
今度は木っ端みじんにしてやる。
พลังขึ้นเต่าแบบซูเปอร์ พลังขึ้นเต่า
あの地球人のように。
ชาร์จก่อนชาร์จพลัง
あの地球人のように？
มาสิ
クリリンのことか。クリリンのことか。
โยนพลังขึ้นเต่าซูเปอร์ครับ น่าจะโดนสิอย่างนี้ เปลว เต็มกำลังเลยโอ้โหเรียบร้อยครับ
最長老よ、今すぐシェンロ頼んでくれ。
แตกไหมนะ โอ้โหเกือบแตกคนดู อึดอยู่
フリーザを除く者たちすべてを
หาต่อครับ
地球に送ってくれ。
มองไม่เห็นศัตรูเลยตอนนี้
ブレスお願い。フリーザとこの俺を除いた者たちすべてを。
มาสิ เอาไปกินแต่พลังขึ้นเต่าบอกเลย ย่า
聞いておった。
ท่านไคโอได้ยินได้เหรอ
今ここで
เอาไปตัดสินที่นี่ก็รู้แพ้รู้ชนะไปเลย
勝負の決着をつけなければ。俺は一生
ชาร์จพลังครับคนดู
わかった。もう何も言わん。お前がそれほど望むなら。
เข้าใจแล้ว กำลังคุยนี่ เดี๋ยว3 ครั้งรวด คาเมฮา นี่เอาไปกิน อุ้ยเกือบตายนะน่ะ ฟีเซอร์เราเฮ้ยแตกเลย <laughs> ฟีเซอร์แตกเลยนี่ว่าโดนเข้าไปอย่างนั้น โดนเข้าไป ตุยแน่ๆบอกเลย <laughs> ไม่ว่าจะดิ้นรนยังไงสิ่งที่พวกแกไม่สามารถอยู่รอดได้ในห้วงอากาศก็มีแต่ความตายเท่านั้น
どうあがいても宇宙空間で皮肉だな。
ทางหน้าอัปยศยิ่งนักแกที่ผู้ชนะต้องตายแต่ฉันรอด
勝負に勝った貴様は死んだ。
俺も生きてみせる。
ฉันจะเอาคืนฉันจะเอาตัวรอดให้ดู
俺は
ฉันคือที่หนึ่งแห่งจักรวาลเพราะฉะนั้นแกสมควร
殺される。
แกมันสมควรที่จะถูกฉันฆ่าตาย เจ้าบ้าเอ้ย เรียบร้อยครับอันนี้น่าจะตุยของแท้ โงกุลไปไหนวะ โกคูต่อสู้อย่างจุดชีวิตจนเอาชนะฟรีเซอร์มาได้จากนั้นเขาก็หาทางออกจากดาวนามิกที่จะถล่มแต่ว่า ยานอวกาศที่ พบนั้นพังไม่สามารถใช้งานได้แล้ว ยังดีที่ไปเจอยานของหน่วยรบพิเศษกินิวจึงออกจากดาวนามิกได้ปลอดภัย แต่ยานนั้นก็ไม่ได้มุ่งหน้าไปที่โลกแต่ไปยังที่ดาว อะไรนะยาโรเดสเหรอโกคูจึงใช้ฝึกวิชาใหม่ยาโรเดสก็คือดาวไหนวะเนี่ยบ้ากัน ลงก่อนครับ โอเคมนุษย์ดัดแปลงนี่ภาพมนุษย์ดัดแปลงเซลล์โอเค อันนี้เราเล่นผ่านมาแล้วนะท่านผู้ชมนะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับตัวเกม Dragon Ball Sparking Zero นะท่านผู้ชมนะ มันมีให้เล่นในส่วนของ PS4 PS5 Xbox แล้วก็ คอมพิวเตอร์นะท่านผู้ชมยังไงก็ไปซื้อมาได้นะท่านผู้ชมนะ ก็ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้บิ๊กโก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคเติง เรามาพบกันใหม่ตอนหน้านะท่านผู้ชมนะตอนที่3นะฮะนี่เป็นตอนที่2นะครับตอนที่2นะฮะท่านผู้ชมสำหรับใครยังไม่ได้ดูตอนที่1ก็กลับไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้บิ๊กโก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า